ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะ
ร้านขนมจีนป้าน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมเห็นมีหลายอย่างมากเลยป้าน้อยทำคนเดียวเลยเหรอครับ
ครับ ทำคนเดียวจ้ะลุงช่วยส่งค่ะเวลาใครสั่งอะไร
แล้วตอนนี้ลุงไปไหนแล้วครับ
ลุงแกเดินไม่ได้แล้วค่ะแกตัดขาค่ะน้ำกัดเท้าแล้วมันติดเชื้อค่ะเป็นแค่อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวแล้วนิ้วเน่าเลยเหรอครับ
นิ้วมันตายเลยค่ะ
ตัดถึงข้อเท้าเลยเนี่ยบางทีลงจากเตียงยังลงไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีแรงเลยอะเพราะมันอ่อนเพลียไปหมดเลยแขนขาเนี่ย
แล้วขนมจีนนะครับป้าน้อยขายถุงเท่าไหร่ขายชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละสามห้ากับสี่สิบค่ะ
ขายตรงนี้ไปจนถึงสามโมงแล้วก็ย้ายไปตรงนู้นเลย
ย้ายไปตรงนู้นค่ะ
สักสองโมงครึ่งก็ย้ายไปแล้วถูกไหมครับ
ย้ายแล้วค่ะเริ่มเข็นเริ่มอะไรแล้วค่ะ
แล้วไปขายถึงตรงนู้นถึงกี่โมงครับ
และแต่ค่ะบางทีก็สี่ทุ่มห้าทุ่ม
ทำไมถึงไม่อยู่ขายตรงนี้ที่เดียวปกติ
เวลาเนี้ย มันไม่มีคนจะเดินผ่านค่ะแต่ข้างนอกมันดีกว่าเพราะว่าคนผ่านไปผ่านมากันเยอะค่ะ
ป้าขายทุกวันเลยไหมมีวันหยุดไหม
มีเวลาป้าเหนื่อยมากวันไหนป้าเหนื่อยป้าเพลียป้าก็จะหยุดค่ะ
ไปตลาดเนี่ยไปยังไงอะป้า
จ้ะ ไปมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ
แล้วไปแล้วขากลับอะครับ
กลับกับเขาค่ะให้เขารอเขาช่วยหิ้วด้วยค่ะ
อ๋อรอได้เลย ไปช่วยหิ้วด้วย
แบกของให้แกมามารถเนี่ยก็ไกลนะแกไปลื่นล้มลื่นล้มในตลาดเดินขากระเพกกระเพกหายยังไม่รู้นะ
อุ้ยแกล้มบ่อยแกจะปวดขาปวดหัวแกเป็นทั้งเบาหวานทั้งไขมันความดันอะไรของแก
ทำไมตรงนี้มันถึงเป็นเหมือนมีผัดผัดเตาเตาอะไรเงี้ยครับมีตู้
แล้วเมื่อก่อนป้าขายตามสั่งอยู่ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ดีมาขายขนมจีนได้อะครับ
ก็ช่วงนี้มันโควิดลูกค้ามันไม่ค่อยเข้าเองค่ะ
ที่มีมาตรการไม่ให้นั่งกินที่ร้านไม่ให้เปิดแล้วคนก็ไม่ออกนอกบ้านกัน
ใช่ ไม่ออกนอกบ้าน
ก็เลยเงียบก็เลยต้องหยุดขาย
ค่ะ ต้องหยุด
ขายขนมจีนมานานแค่ไหนแล้วครับ
ได้ปีแล้วเนี่ย
ชอบกินขนมจีนครับ อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับน้ำยาอะไรก็อร่อยครับ อิ่มครับผมอิ่มคุ้มค่าครับแต่คุยดีครับแกจะเรียกลูกลูกอย่างเงี้ยครับ
แกเป็นคนที่แบบว่าอายุมากแล้วแต่ก็ต้องขายของทำมาหากินเองอะไรอย่างเงี้ยพี่แกก็ไม่ไม่เบียดเบียนคนอื่นเลยนะแกทำเองหมดเลย
เมื่อกี้ป้าบอกว่ากว่าจะขายตรงนี้เสร็จเนี่ยเริ่มแต่เช้าจนถึงสี่ห้าทุ่มเนาะเสร็จแล้วป้ากลับไปนอนกับลุง
สี่ทุ่มไปขาย นอนนี่อ่ะ
ที่ร้านเนี่ยนะ
ค่ะก็มันเผลอไม่ได้อะขโมยมันเยอะป้าก็กลับตีสามมั่งทีก็กลับหกโมงเช้ามั่งเอาไปอาบน้ำอาบท่า
ป้าก็เลยต้องสู้ชีวิตคนเดียวนอนทำงานกินอยู่ตรงนี้คนเดียวเลย
สู้มาตรงนี้ค่ะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันก็ต้องไหวอะ <laughs> ไม่ไหวก็ต้องไหวเพราะมันไม่มีใครแล้วอะเหนื่อยก็ต้องทนไง
มีภาระหนึ่งภาระคือคู่ชีวิตเราต้องดูแลกันอะเหมือนกับว่าทิ้งกันไม่ได้ไงเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทำอย่างป้าน้อยต้องทำทุกเวลาเลยอะกระทั่งเป็นแม่ค้าดูแลคนดูแลบ้านดูแลชีวิตคนอีกคนนึงอะเหนื่อยมากอะพี่ว่านะ สุดๆ
ที่ผมถามป้าว่าเหนื่อยไหมเนี่ยเพราะว่ากิจวัตรประจำวันป้าเนี่ยถ้าให้ผมเองเนี่ยหนุ่มๆยังหนุ่มยังแน่นนี่แหละ ทำเนี่ยผมก็บอกเลยว่ามันเหนื่อยสุขภาพที่ผมดูจากป้าจะเดินเหินลุกขึ้นนั่งยืนอะไรมันก็ดูแบบ
ช่วยได้ ขามันไม่ค่อยแข็ง
จะไหวเหรอครับเนี่ย
ก็ทำไปจน สุดๆนั่นแหละเนาะ บางครั้งบอกตรงบางครั้งอยากจะฆ่าตัวตายถ้าไม่ห่วงลุงอ่ะป่านนี้ป้าไม่รู้ไปยังไงแล้ว
ผมสงสารป้าน้อยมาก เขาทำคนเดียว ผมไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย ถ้าไม่มีป้าน้อยลุงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน รักป้าน้อยครับ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง